สวัสดี เอฟ ซี kaison Chanel ทุกท่านนะครับ วันนี้ kaison Chanel พา เอฟ ซี มาชม การปลูกฟักทอง พันธุ์บัตเตอร์นัทนะครับ โดยทำเป็น ระบบ ร้านแบบมาตรฐานเลยนะครับนี่ครับ ใช้เสาปูนนะครับ ตั้งเป็นระยะระยะนะครับ แล้วก็ ใช้ เหล็กแป๊บนะครับ ทำเป็น คานให้ฟักทองพันธุ์บัตเตอร์นัทได้เลื้อยนะครับ โดยเทคนิคการปลูกนะครับสำคัญเลยครับระบบน้ำครับ ซึ่ง ระบบน้ำของ kaison Chanel ใช้ระบบ โซลาร์เซลล์นะครับนี่ครับ ระบบน้ำ โซลาร์เซลล์ แปดแผงครับ ให้พลังไฟ หลายร้อยวัตต์นะครับสามารถที่จะ ปั่นไดสูบน้ำนี่ครับสองตัวนี้ได้สบายเลยนะครับ หอยโข่ง พ่วงครับ นี่ สูบน้ำขึ้นมาครับ แล้วก็ข้างแปลงก็มีฝรั่งกิมจูครับ ปลูกเป็นระยะระยะครับ ออกลูกดกมากครับ เอฟ ซี ครับ ฝรั่งกิมจูก็ดกครับ เนี่ยเป็นระบบน้ำต่อท่อขึ้นมาครับก็จะสามารถควบคุมน้ำได้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ข้าวโพดครับ มีหลายรุ่นนะครับกำลังโตครับ กลับมาชมฟักทองพันธุ์บัตเตอร์นัทกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นได้ประมาณคืบแล้วนะครับนี่ครับ ทอดยอดครับแล้วปลูกเป็นแถวนะครับยกร่องครับ ร่อง ยาวประมาณ ห้าสิบหกสิบเมตรครับ ร่องกว้างประมาณเมตร ครึ่งครับ ปลูกได้ร่องละสองแถวครับ นี่ครับ ร่องละสองแถวงามมากครับ ระบบน้ำเป็นระบบสปริงเกอร์หัวเล็กครับตั้งเป็นระยะระยะครับ ตอนนี้กำลังทอดยอดครับ และก็เป็นช่วงของ การทำร้านครับนี่ครับ ยังทำไม่เสร็จนะครับ เอฟ ซี ครับ ฟักทองพันธุ์บัตเตอร์นัทครับ ปลูกแบบทำร้านแบบมาตรฐานเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ พาเดินเข้าไปดูในแปลงครับ ใกล้ๆครับ เอฟ ซี ครับ งามจริงครับ เอฟ ซี ครับ นี่เป็นการปลูกฟักทองพันธุ์บัตเตอร์นัทครับ โดยการทำร้านแบบมาตรฐานเลยนะครับ ใช้เสาปูน ตั้งเป็นระยะระยะครับ นี่ครับยกแปลงขึ้น สูงประมาณ สามสิบ เซนครับ ระบบน้ำสปริงเกอร์เป็นระยะระยะครับ เดี๋ยวkaison Channel จะถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูเป็นช่วงๆนะครับแต่ช่วง ปลูก ทำร้านนะครับ ช่วงฟักทอง ทอดยอด ออกดอก ออกผลนะครับ แล้วก็เก็บผลผลิตครับ ฝาก เอฟ ซี ช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม ให้กำลังใจkaison Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ